สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แมวสิพาพี่ๆน้องๆไปซื้อของเข้าบ้านเนาะค่ะ แมว <laughs> ทำความสะอาดเก็บของในไอ้ห้องเก็บของแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ในชั้นวางอาหารเนาะค่ะ กะร่อยหรอแล้วค่ะ กะสิพยายามกินให้มันเบิดนะคะพี่น้อง เพราะว่าย้านมันเบิดอายุเนาะค่ะพี่น้อง กะเป็นอีหยังที่แบบต้องเคลียร์เนาะค่ะ โดนๆ บ่แม่นว่าซื้อมีแต่ยัดเข้ายัดเข้าเนาะค่ะ มื้อนี้แมวก็เลยว่าสิไปร้านค้าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิไปซื้อของมาไว้ถ้ากินอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่กักโตมาของก็ร่อยหรอแล้วเนาะค่ะ ของตุนก็เบิดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันมื้อนี้ก็สิไปร้านค้าทั่วไปเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าแมวสิได้หยังนะคะพี่น้อง ร้านบ่แน่อาจสิถ่ายคลิปบ่ได้เนาะค่ะ ก็สิเก็บตกนิดๆหน่อยๆมาให้ ถ้ามีโอกาสนะคะพี่น้อง แต่โอกาสที่สิถ่ายก็บ่มั่นใจนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่บางเทื่ออยู่หน้าร้านเขาก็ติดป้ายบ่ให้ถ่ายรูปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะค่ะ ว่าแมวสิได้หยังเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหั้นเป็นร้านที่แมวสั่งของไว้ล่วงหน้าแล้วก็มาเอาเนาะค่ะ เป็น Collect and Go เนาะค่ะพี่น้อง คือสั่งไว้แล้วก็มาเอาแล้วก็กลับบ้านเลยเนาะค่ะ บ่ต้องย่างเข้า เดี๋ยวแมวสิไปซื้อของกินอีกร้านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้ก็คือแมวสิเน้นเครื่องดื่ม เน้นน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ที่แบบต้องหิ้วหนักๆเนาะค่ะ แมวก็สิมาเอาอยู่นี่เนาะค่ะ พวกโค้กพวกอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้แฟนแมวก็พุ้นค่ะ ไปยืนรออยู่พุ้นนะคะพี่น้อง อยู่ตรงประตูนะคะพี่น้อง ก็เลยแมวก็มารอจนพนักงานเขาสิเข็นของออกมาให้นะคะ แต่เฮาก็สั่งล่วงหน้านะคะพี่น้อง เราก็มาที่ร้านค้าที่สองแล้วนะคะ เพื่อซื้ออาหารนะคะทีเนี้ย สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอบลูกมาเว้าอยู่ในห้องเก็บของนะคะพี่น้อง แล้วก็นั่งเทิงลูกบอลดึงๆ นะคะพี่น้อง แอบลูกแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง มื้อนี้เห็นคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ก็เลยเหลืออกเหลือใจ ก็เข้าใจคอมเมนต์ แล้วก็เข้าใจฝั่งเมียฝรั่งเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์นี่ก็เฮ็ดให้คิดได้หลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปบ่สร้างสรรค์เพิ่นว่า ด่าแต่ผัว บ่นแต่ผัว อันใดบ่ดี เอามาเฮ็ดคลิป เอามาเว้า อันแนวดีคือบ่เว้าถึงจักเทื่อแหน่เพิ่นว่า อันนี้ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะพี่น้อง เว้าถึงเข้าใจฝั่งที่คอมเมนต์เนาะพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่ว่าเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์มันก็สิมีแต่ด้านลบของฝ่ายชายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เรื่องที่ดีเฮาก็เว้าถึง เฮาก็บอก เฮาก็อันนี้อยู่ เวลาเฮ็ดคลิปนะคะพี่น้อง แต่ในอีกมุมหนึ่งที่เขามาเฮ็ดคลิปน่ะ คือเฮ็ดให้คนที่อยากได้สามีฝรั่ง เฮ็ดให้คนที่อยากย้ายครอบครัวมาอยู่เมืองนอก เฮ็ดให้คนที่อยากมาเป็นมาดาม อยากเป็นเมียฝรั่ง ได้ฮู้ได้เห็นในความเป็นจริง บ่อยากให้มโนก่อนนะคะพี่น้อง เป็นหยังเขาจั่งมาเว้าในข้อเสีย แล้วผู้รับชมเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณรับชม ต้องมองถึงข้อดีและข้อเสีย บางคลิปบางคนเพิ่นอาจสิบ่ได้เว้าถึงข้อดีของสามีเนาะค่ะ ที่ออกมาบ่นออกมาเว้าสู่กันฟัง บางคนเพิ่นกะเว้าถึงข้อดีข้อเสียพร้อม อันนี้มันกะแล้วแต่ว่าเฮาสิไปเจอคลิปแบบใด สำหรับของแมวเอง แมวเฮ็ดทั้งให้กำลังใจฝรั่งฝ่ายชาย แล้วก็ให้กำลังใจผู้หญิง แล้วก็อันใดที่ผู้หญิงบ่ควรเฮ็ด แมวก็เว้า อันใดที่ผู้ชาย เป็น แล้วก็เฮ็ดบ่ดีกับผู้หญิงไทยเฮา เฮาก็เว้านะคะพี่น้อง นั่นล่ะ แมวเห็นคอมเมนต์ แมวก็เข้าใจความรู้สึกทั้งสองฝ่าย เพราะว่าทุกฝ่ายก็หวังดีทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหยังเฮาจั่งได้มาเว้าเรื่องสามีให้ฟัง อันใดบ่ดี เป็นอุทาหรณ์ เมื่อเราเจอแล้วเราจะบอกใครได้บ้าง แล้วเฮาสิเป็นต้นแบบที่เฮาเคยผิดพลาด เคยผิดหวังมาแล้ว เฮาสิมาบอก มาแชร์ มาเล่า มาเตือนกันไว้ ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้นะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิมาจ่มแต่ผัว จนสิมาเว้าแต่ผัวดี ผัวชั่ว ผัวดีเนี่ยบ่เว้าถึง ผัวชั่ว ผัวไปมีเมียน้อยนู่นนั่นนี่ มันควรเว้า มันจั่งได้เว้าพี่น้อง สิเฮ็ดให้ผู้หญิงนำกันน่ะเอาตัวรอดได้ บางคน บ่ว่าบางคนล่ะ แต่ก่อนแต่กี้แมวก็อยากได้สามีฝรั่งคือกัน ก็บ่คิดถึงข้อเสียคือกัน คิดแต่ว่าเห็นเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักได้ผัวฝรั่ง ป๊าด เพิ่นมาแต่งงานได้เงินเป็นแสน 200,000 เป็นล้าน ใส่ทอง 5 บาท 10 บาท เข้าพิธีจัดงานหรูหราหมาเห่า มาแล้วได้ผัวฝรั่งแล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถนะคะพี่น้อง ซื้อไฮ่ซื้อนาซื้อที่ซื้อทาง เฮาเห็นแต่เปลือกนอกตรงนั้นนะคะพี่น้อง แล้วก็เฮาบ่ฮู้หลังจากที่เขาซื้อแล้วมันเกิดหยังขึ้น ซื้อแล้วก่อนซื้อเขาเอาเงินมาจากไส เขาไปยืมเงิน ยืมกู้หนี้ยืมสินอยู่เมืองนอก แล้วก็เฮ็ดเรื่องมาซื้อบ้าน แต่แฮ่งไปซื้อไฮ่ซื้อนาซื้อนู่นซื้อนี่จั่งซี้ มันมีเบื้องหลังเบื้องลึกมากกว่านั้นพี่น้อง นี่ล่ะเป็นหยังจั่งอยากมาเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าอยากมาด่าแต่ฝรั่ง ไม่ใช่เลยค่ะพี่น้องจ๋า การหลายคนที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นให้มุมมองอีกมุมหนึ่งว่าอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ บางเทื่อคนที่เขาเฮ็ดคลิปเขาเจอมาแล้ว บางคนที่เขาเจอมาหนักมาก หนักกว่าที่เฮาเว้าถึง แต่เขาบ่สามารถสิมาเว้าได้ เพราะมันเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวในจิตใจ ในเบื้องลึกของหัวใจ ถ้าไม่เจอไม่รู้ ถ้าไม่ประสบไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง นี่ล่ะ ถ้าเฮาบ่เคยพบพ้อความเจ็บช้ำลำบากใจ การอึดอัด ไหนสิเรื่องภาษา ไหนสิเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณี อาหารการกินการอยู่ ค่าเงิน ค่าครองชีพต่างๆ นานา ถ้าเฮาบ่ฮู้ด้วยตัวเอง เฮาก็บ่สามารถสิมาเว้าให้หมู่ฟัง บ่สามารถสิมาเตือนสติหมู่ได้ หมู่เจ้าว่าบ่ นี่ล่ะ แม่นว่าเฮาสิเว้าบ่เก่ง เว้าบ่คล่อง ได้ เว้าออกมาบางอย่างก็เป็นการได้ผ่อนปรนได้ระบาย เพราะบอกเลยว่าคนอยู่เมืองนอกน่ะ บ่แม่นว่าสิไปนั่งสุมหัวกันกินข้าวตำบักหุ่งใต้ตะล่างเฮือน หรือนัดเจอกันไปกินตำบักหุ่งร้านนั่นร้านนี้ นั่งเม้ามอยหอยสังได้คือบ้านเฮา มันบ่แม่นนะคะพี่น้อง การซื้อการกินอยู่นี่ก็เป็นส่วนโตไผโตมัน การอยู่บ้านก็อยู่ไผอยู่มันค่ะพี่น้อง เหงา เข้าใจบ่ เหงา คนอยู่เมืองนอกมันเหงา ถ้าได้มาเฮ็ดคลิป ได้มาแบ่งปันสิ่งรอบโตว่าเฮาเจอหยังอีหยังจั่งซี้ ได้มีหมู่คุย ก็คือแมวนี่ล่ะ แมวบ่มีค่อยมีหมู่อยู่นี่ บ่มีหมู่เลยค่ะ เพราะว่าหยัง เป้าหมายประเด็นของแมวก็คือดูแลลูก ดูแลผัว เฮ็ดการเฮ็ดงาน ให้ลูกไปได้ด้วยตัวเขาเอง เฮากะสิเกิดหยังขึ้นกับเฮา เฮาก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่า ณ ปัจจุบันเฮาเฮ็ดให้ดีที่สุดแค่นั้น นี่ล่ะ ของแมวนี่ คือบ่ค่อยมีหมู่คนไทยอยู่นี่ น้อยค่ะพี่น้อง แม่นฮู้จักกันกะฉาบฉวย มีคนสนิทชิดเชื้อแหน่กะคนสองคนแค่นั้นค่ะพี่น้อง คือต่างฝ่ายต่างมาสร้างชีวิต ต่างฝ่ายต่างมาหาเงินหาทอง มาเฮ็ดงาน มาสร้างครอบครัว มันกะสิมาพ้อกันซุมื้อ ฮอดเวลาก็สิเปิดประตูเข้ามาเลย มันบ่แม่น ทุกอย่างต้องมีการนัดหมายค่ะพี่น้อง แมวก็เลยได้มานั่งเว้ากับกล้องนี่ล่ะพี่น้อง เป็นหมู่ แล้วก็อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ของ FC หรือทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆ มันก็เฮ็ดให้เฮาหายเหงา คลายกังวล คลายเหงา อย่างบางเทื่อเฮาอึดอัด เว้าบ่ได้ บอกบ่ถูก ปรึกษาใครไม่ได้ คือแมวเคยเป็นมาก่อน แมวเคยอยู่ประเทศฟินแลนด์มาก่อน ตอนนี้แมวย้ายมาอยู่เบลเยียมแล้ว แมวกะคือว่าเจอหยังมาเยอะ โดยที่ปรึกษาไผบ่ได้ นี่ล่ะ แมวก็อยากมาเว้า มาถ่ายทอด มาระบายออกมาว่า ถ้าเฮาเจอแล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ณ ตอนนั้นแมวมองหาไผบ่เจอ บ่สามารถสิให้ไผซอยได้ เพราะรู้ว่าเขาซอยเฮาบ่ได้ หลายคนก็บอกว่าคือบ่ติดต่อสถานทูตหรือโน่นนั่นนี่เนาะ ตอนสมัยแต่กี้ก็ 10 กว่าปีให้หลังเนาะค่ะพี่น้อง ณ ตอนนั้นมันคิดบ่ออก ถ้าถึงเวลาจริงๆ แล้วมันคิดบ่ออก บอกบ่ถูก สมองตื้อ มันก็บ่มีคนที่มาเฮ็ดคลิปเว้าสู่ฟังแบบนี้ ดู YouTube อะไร ดูแต่เพลง YouTube สมัยแต่กี้บ่มีหยัง การเกษตรนู่นนั่นนี่ก็บ่ค่อยมี การปลูกฝังอาชีพนู่นนั่นนี่ใน YouTube บ่ค่อยมี มีแต่เพลงค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้ น้อยที่สิมาเห็นเมียฝรั่งเว้าให้กันฟัง ปรึกษาหารือกันในคลิปน้อยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นหยังเมียฝรั่งจั่งมาเฮ็ดคลิปเว้าถึงผัว หรือเว้าถึงชีวิตการใช้อยู่ เว้าถึงกฎหมายเบื้องต้นทั่วไป หรือเว้าถึงว่าเฮาเฮ็ดอิหยังในแต่ละมื้อให้พี่ๆ น้องๆ ฟัง ให้พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่เมืองไทยว่ามันลำบากบ่กับการหาเงินอยู่เมืองนอกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคอนเทนต์แต่ละอย่างกะ ย่อมออกมาจากความรู้สึกหรือความเป็นจริงนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิออกมาว่าให้แต่ฝรั่งในด้านลบนะคะพี่น้อง ด้านดีเขาก็มี แต่ด้านดีเขาก็ย้องก็ชม แต่ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อันใดที่เฮาเจอ อันใดบ่ดี เฮามาเว้าสู่กันฟัง มันก็เป็นประโยชน์ เป็นอุทาหรณ์ เป็นสิ่งที่สามารถเอาไปต่อยอดได้ว่า เออ ฉันถ้ามีสามีฝรั่ง ฉันมาอยู่เมืองนอก ฉันต้องเจออะไร ฉันต้องปรับตัวยังไง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มันจั่งได้มาเว้าสู่กันฟัง บ่แม่นสิเว้าแต่เรื่องบ่ดีนะคะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแมวก็สิไปเฮ็ดกับข้าวต่อ <laughs> ลอยมาได้แป๊บเดียวค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ